เมนูสำหรับวันนี้ ต้มกะทิสายบัว นำสายบัวใส่ลงหม้อ เสร็จแล้วเราก็นำกะทิใส่ลงไปให้พอดีกับสายบัว นำหอมกับกะปิที่โขลกเอาไว้ใส่ลงไปแล้วคนให้เข้ากัน นำฝามาปิด รอให้สายบัวสุก สายบัวสุกเราก็จะมาปรุงรส ใส่น้ำตาล เกลือเล็กน้อย น้ำปลา น้ำมะขาม เสร็จแล้วใส่ปลาทูลงไป เติมหัวกะทิลงไปพอประมาณ คนให้เข้ากัน เดือด เราก็จะชิมรสชาติตามที่เราต้องการ เป็นอันเรียบร้อย ต้มกะทิสายบัว